ก็ต้องกล่าวกราบสวัสดีทุกท่านนะครับผมมายินดีต้อนรับเข้าสู่ Talk Patch นะครับผมวันที่ 12 เดือน 11 นะครับ วันนี้มีอะไรอัปเดตใหม่บ้างนะ น้อยน้อยน้อยๆเลยครับ ไม่มีอะไรมากแต่สิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดครับผม เปิด 2 จอได้แล้วครับ โดยไม่ต้องใช้ Left Finger หรือ UG Phone หรือ Cloud Phone ใดๆนะครับผม กดที่ลิงก์คลิปได้เลยครับ ขวาบนเลยนะครับผมแปะไว้ให้แล้ว แล้วก็รูปหน้าจอเลย ฝากดูด้วยนะครับทุกคนสำหรับคนที่มี 2 ตัวละคร 2 กระเป๋านะครับ แต่ตัวละครที่สมมุติมี2ตัวละครแต่อยู่ในกระเป๋าเดียวกันไม่สามารถเปิดได้นะครับผมก็ข้ามได้เลยนะ ตามนี้ครับ กิจกรรมใหม่มีอะไรบ้างครับก็กิจกรรมใหม่เหมือนเดิมตามธรรมเนียมของเราครับ Battle Pass ใหม่ 3 ตัวครับผมลิงก์กับกิจกรรมครับก็คือ Battle Pass ในการสร้างเครื่องร่อนนะครับผมก็คือตอนนี้มีกิจกรรมในการสร้างเครื่องร่อนนะครับเดี๋ยวเปิดให้ดู แล้วก็ตัวนี้นะครับเกี่ยวกับกิจกรรมด้วยนะ เอาไว้สร้างออฟสีทองอ่ะเอาไว้เปิดเครื่องร่อนกล่องทองนะครับผมนายช่างนะ ช่างฝีมือสิโอเค แล้วก็ part อาวุธครับ ก็เหมือนกันเลยตามกิจกรรมนะครับผมอ่ะ Battle Pass จบไปแล้วกิจกรรมเลยครับผมนี่ครับ login 7 วันอันนี้สายฟรีไม่ยิ้มเพราะว่าต้องซื้อ Battle Pass โอเค ไม่เรียก Battle Pass สินี่เรียกว่าอะไรเดี๋ยวอ่ะผมเรียกคูปองปลดล็อกใช้งานแล้วกันอ่ะอันนี้ด้วยเช่นกันนะครับผมก็พูดง่ายมีคูปองมาใหม่แล้วครับ หน้าร้านค้าได้เลยสำหรับคนเติมนะ แต่ช่องเราไม่ใช่ช่องสายเติม โอเค คำสั่งครับผมนี่เลยครับ ก็คือเปิดอาวุธมันจะลิงก์กับตัว Battle Pass นะครับผมอันนี้มาดูกันเองได้เลยนะครับทางวันสุดท้ายก็เปิดได้อาวุธแบบ สุ่มม่วงเท่านั้นเลยนะ ม่วงทองแล้วก็แดงเลยนะ แดงไม่มีหรอ แดงไว้ผสมเอานะครับผมตามนี้นะม่วงกับทองเลยนะสำหรับสายเติมนะครับ ต่อมาเติบโตรายเดือนเนี่ยแหละผสมพาหนะอันนี้ก็ สัตว์นั่นแหละ และนี่ครับกิจกรรมเครื่องร่อนมาใหม่ครับผมที่ลิงก์กับตัว Battle Pass เลยนะ มีกิจกรรมมาใหม่ค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะ ลองสร้างต่างๆสนับสนุนยา EXP เสร็จสิ้นคำสั่งกิลอันนี้ 2 อย่างนี้ทุกคนทำเสร็จได้อยู่แล้ว ตัวของ quest รายวัน dungeon guild อันนี้ก็สนับสนุนสำหรับผู้เล่นฟรีนะอุ้ยดีดีดีกิจกรรมผู้เล่นฟรีมาเยอะเลยกิจกรรมเช็คอินครับผมได้กล่องกี้กี้นะของเปิดเครื่องร่อนของ dungeon guild นะครับผมของตัวมังกรนะโอเค มีอะไรอีกไหม สนับสนุนการเปลี่ยนอาชีพอันนี้ก็สายฟรีทำได้ ดีดีดีมีมาเยอะเลยนะ4กิจกรรมข้างล่างนะครับผมแล้วก็3กิจกรรมข้างบนนะถ้าไอ้5กิจกรรมเลยนี่หว่าแล้วก็3บนถูกต้องไหม2บน แล้วก็5ล่างโอเคตามนี้นะครับผมมาเราจะมาผสมเครื่องร่อนให้ดูกันเลยดีกว่านะครับตามกิจกรรมของตัว นี้เลย ตัวสนับสนุนการสร้างเครื่องร่อน epic นะครับผมซึ่งเราสามารถทำตัวนายช่างได้อยู่แล้ว ตัวลูกศิษย์ผมก็ทำได้อยู่แล้ว แต่ว่าตัวของช่างฝีมือไม่สามารถทำได้นะครับผมเพราะว่าต้องใช้ชิ้นส่วนของฟ้าคราม ซึ่งรวยต้อง รวยเดี๋ยว Battle Pass นี้นะ Battle Pass นี้ก็จัดเลยครับ แต่ว่ามันแพงอ่ะผมเชื่อแล้วว่าแพงแน่นอนอ่ะสำหรับสายเติมนะมาดูกันในนี้ได้เลยนะครับผมตัว Battle Pass ใหม่นะ อยู่ไหนเอ่ยอยู่ไหนเอ่ยอยู่ไหนเอ่ย ก็ต้องมีกิจกรรมสินะ กล่องไหนครับเนี่ย นี่ไง ตามนี้เลยนะครับผม29เหรียญนะอันนี้ก็ตีอันนี้ตีไป 1,800 ตี 1,800 ไอ้ 1,800 ได้เลยแล้วก็สามารถให้พ่อค้ากดได้ประมาณพันต้นๆนะผมว่าพันต้นๆน่าจะได้แล้วครับ อันนี้ก็ตีไปสัก800 900ครับผมโอเค ตามนี้ครับผมมาทำเครื่องร่อนกันเลยดีกว่า ตามกิจกรรมจะต้องสร้างอะไรกี่กล่องบ้างนะขอดูซ้ำนะครับเพื่อความแน่นอนนะ สนับสนุนเครื่องร่อนครับโอเคลูกศิษย์15ครั้งเลยเหรอ แล้วก็นายช่าง10ครั้งผมขออนุญาตทำนายช่าง10ครั้งก่อนนะได้โมริออนนะอุ้ยแต่ว่าโอ้โหไอตัว ลูกศิษย์มันได้คุ้มอ่ะดิมันได้ตัวอะไรปานี่5เลยดิ โอเคมาสร้างกันเลยครับ อุ้ยแปลว่ามันใช้อะไหล่เล็กเยอะมากเลยนะตอนนี้อะไหล่เล็กราคาเด้งแน่นอนครับผมมั่นใจเลยนะเนี่ยลูกศิษย์ซึ่งลูกศิษย์อะคนไม่อยากสร้างมันจะสร้างไปทำไมอะดูดิมากสุดมันได้สีฟ้าถูกต้องไหมแล้วคือมันไม่ได้อยากได้สีฟ้ากันแล้วครับผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยสีฟ้าตันแล้วมันค่อนข้างเปลืองอะไหล่บินเล็กนะอ่ะผมทำอันใหญ่ก่อนเลยนะครับผม10กล่องทำพอไหมไม่พอขาดอะไรเอ่ยอ่ะขาดอะไหล่บินเล็กจริงด้วยนะอ่ะผมสร้างไปเลยครับ ชึบชึบชึบตึ้มโอเคไม่สำเร็จยิ่งใหญ่สักครั้งเลยนะอย่าไปสนใจเกมนี้นะอย่าท้าทายระบบครับผมระบบนี่คือสุดยอดจริงๆอ่ะแล้วผมก็มีกล่องที่ผมดองไว้ด้วยโอ้ยแต่ว่ามันเป็นการสร้างนะใครที่มีกล่องดองไว้นะครับผมก็คือทำอะไรไม่ได้นะเพราะกิจกรรมมันเขียนว่าสร้างนะครับผมถ้าผมเข้าใจไม่ผิดเลยนะมาดูไปด้วยกันอันนี้ลองสร้างนะกิจกรรมลิงก์กันด้วยนะครับผม อ่ะ อันนี้โอเคตกลงไม่ใช่เป็นการใช้ไม่ใช่การสร้างนะก็คือใช้กล่องได้เลยนะครับผมไปเอาในคลังก่อน ผมดองไว้ในคลังเยอะแยะเลยนะทุกคน โอเคแล้วเดี๋ยวผมก็ต้องซื้ออะไหล่เล็กนะครับผม อ่ะกล่องอยู่ไหนเอ่ย เดี๋ยวผมหลอนไม่ได้หาไม่เจอเองอยู่ในกระเป๋าตัวเองนี่แหละ <laughs> อยู่ไหนนี่ไงนี่ไงโอเคครบ10กล่องพอดีเลยทุกคนแต่กระเป๋าผมไม่พอแน่ๆเลย กระเป๋าไม่พออีกนี่แน่แยกชิ้นส่วนครับเก็บของอ่ะพอละ10อัน แล้วผมก็จะดองเก็บไว้อีกนะรอกิจกรรมหน้านะผมไม่เปิดครบ11อันนะครับเปิด10อันพอละรอกิจกรรมหน้านะครับ ชึบโอเค สีทองมา2อันมาดูกันดีกว่าว่าจะได้ม่วงไหม เปิดทองก่อนเลยเปิดสีทองก่อนเลยขอม่วงจ้าไม่เอาฟ้า ไม่เอาฟ้านะ ฮึบริงลิงกสตาโตอาหอฟ้าตึงๆไม่ต้องดูต่อแล้วกิกกี้จ้าอันนี้ก็ข้ามไปเลยไม่ต้องมีความหวังม่วงละโอเคเรียบร้อยครับเปิดทั้งหมด นี่คือ10กล่องนะนี่คือเกลือ10กล่องนะครับผมออกได้เลย มีอันนี้ไม่ได้ใช้2อันฟ้าได้รับ codex บวก CP อีก300เลือดได้อีก300โอ้โหก็อิ่มอร่อยอยู่นะไม่ธรรมดาครับยังดีนะได้ฟ้าไม่ใช่ได้เขียวหมดนะครับเป็นงานที่ดีโอเครับของรางวัลได้เลย เป็นตัวเมริออน ผมลง raid boss ยังไม่ครบด้วยซ้ำอ่ะ10อันต่อสัปดาห์ my god <laughs> ลืมตลอดเลยนะครับผมเรียบร้อยแล้วก็ตัวสุดท้ายครับลูกศิษย์ครับอันนี้ก็ทุกคนไปทำได้เลยนะผมเชื่อว่าก็ไม่มีอะไรมากกว่านี้ละขอขอบพระคุณทุกคนมากเลยนะครับผมแล้วเจอกันคลิปหน้านะสรุปวันนี้ก็คือมีกิจกรรมใหม่ครับอ๋อลืมสมรภูมิซีซั่น3นะครับผมจัดเซิร์ฟเวอร์ใหม่ละตัวเหรียญสมอยังไม่รีหรอวะเนี่ยฮัลโหลแต่ว่าสมอนะครับจับคู่ใหม่เรียบร้อยแล้วของผมเจอกับพวกเซิร์ฟ104นะครับผมเซิร์ฟที่เขาโมว่าไอเราไม่มีพันเลยเราโดน101ลุมนะ101มีพันอยู่3เซิร์ฟจ้ามีพันแค่นี้นะของคุณมีพันถึง2เซิร์ฟใหญ่รวมกัน 8,000 นะ8กิลหรือว่า8สมาพันธ์เลยผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมตามนี้นะ ก็ นั่นแหละข่าวจริงอย่าไปเสพข่าวเท็จเยอะข่าวเท็จคนขี้โม้ตามนั้นนะโอเคขอขอบคุณทุกคนมากนะครับผมแล้วเจอกันคลิปหน้านะสวัสดีครับแล้วเจอกัน สายฟิล์มจะอยู่ได้นานแค่ไหนวะเนี่ยกิจกรรมแม่งอุ่นสายเติมโคตรๆเลย
Boring.